บอย พีซเมคเกอร์ เจ้าของเสียงร้องหวานนุ่มอันทรงเสน่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์คนนี้มีชื่อจริงว่าอนุวัฒน์ สงวนศักดิ์ภักดีไม่ว่าเนื้อเพลงไหนที่ได้ผ่านเสียงร้องอันละมุนแต่บาดลึกไปถึงขั้วหัวใจของหนุ่มบอยแล้วล่ะก็พูดได้เลยว่าพาหัวใจว้าวุ่นทุกเพลงสมแล้วกับเจ้าของฉายาเจ้าพ่อเพลงเศร้าล่าสุดเจ้าตัวได้นำเพลงไม่เคยถาม บอย พีซเมคเกอร์ ยี่สิบ Year Later Version ซึ่งเป็นเพลงที่หนุ่มบอยได้เคยร้องไว้เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วกลับมาคัฟเวอร์อีกครั้งลงใน YouTube พอแฟนเพลงได้เข้าไปฟังถึงกับอึ้งเพราะเสียงของหนุ่มบอยที่ถ่ายทอดออกมานั้นเหมือนเดิมทุกระเบียบนิ้วแม้เวลาจะเปลี่ยนไปแต่เสียงอันทรงพลังยังคงไว้คุณภาพเหมือนเดิมและนั่นยิ่งตอกย้ำว่าบอย พีซเมคเกอร์ยังคงยืนหนึ่งตำแหน่งนักร้องเพลงคุณภาพจริงๆบอย พีซเมคเกอร์เจ้าของเสียงร้องหวานนุ่มอันทรงเสน่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์คนนี้มีชื่อจริงว่าอนุวัฒน์ สงวนศักดิ์ภักดีไม่ว่าเนื้อเพลงไหนที่ได้ผ่านเสียงร้องอันละมุนแต่บาดลึกไปถึงขั้วหัวใจของหนุ่มบอยแล้วล่ะก็พูดได้เลยว่าพาหัวใจว้าวุ่นทุกเพลงสมแล้วกับเจ้าของฉายาเจ้าพ่อเพลงเศร้าล่าสุดเจ้าตัวได้นำเพลงไม่เคยถาม บอย พีซเมคเกอร์ ยี่สิบ Year Later Version ซึ่งเป็นเพลงที่หนุ่มบอยได้เคยร้องไว้เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วกลับมาคัฟเวอร์อีกครั้งลงใน YouTube พอแฟนเพลงได้เข้าไปฟังถึงกับอึ้งเพราะเสียงของหนุ่มบอยที่ถ่ายทอดออกมานั้นเหมือนเดิมทุกระเบียบนิ้วแม้เวลาจะเปลี่ยนไปแต่เสียงอันทรงพลังยังคงไว้คุณภาพเหมือนเดิมและนั่นยิ่งตอกย้ำว่าบอย พีซเมคเกอร์ยังคงยืนหนึ่งตำแหน่งนักร้องเพลงคุณภาพจริงๆ